สวัสดีจ้า ตุ๊กตาอุดรเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องเนาะจ้า มีอิหยังกินพี่น้องเอ้ย เหลือท้องแต่ปลากระป๋องกับอันนี้อยู่นี่เนาะจ้า ปลากระป๋องเนาะจ้า ก่อนอันดับแรกเฮาก็ปอกหอม แล้วก็กระเทียมเนาะจ้า แล้วก็บักพริกสดเนาะจ้า เฮาก็เอามาคั่วก่อนเนาะจ้าเนาะ คั่วแล้วเฮาจั่งสิไปตำเนาะจ้า ขั้นตอนแรกเนาะจ้า คั่วไปจนกว่ามันสิสุกเนาะจ้า จ้า คั่วได้ที่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปตำเนาะจ้าเนาะ ปิดแก๊สเลย เอาไปตำกัน เฮาก็สิตำทุกอย่างให้ละเอียดเนาะจ้า ตำทุกอย่างให้มันละเอียดก่อนเนาะจ้า จ้า ตำพริกไอ้ที่เฮาคั่วไว้ พริกหอมกระเทียมมันแหลกดีแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิมาตักเอาแต่ไอ้ตอนปลาเนาะจ้า ตักเอาแต่ตอนปลาลงไปโขลกให้มันละเอียดเนาะจ้า มื้อนี้เมื่อยจ้าพี่น้อง เลยมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ กินจ้า เฮ็ดงานเมื่อยเทิงมันหนาวเนาะจ้า โอเคจ้า ปลากระป๋องนี่คือสองกระป๋องเด้อจ้า เฮ็ดสองกระป๋องเลยนะจ้า เฮาก็บี้ๆ ปลากระป๋องนี่มันแหลกง่ายอยู่แล้วนะจ้า เฮาก็ตำจนกว่ามันสิมุ่นอีหลีพู้นล่ะจ้า โขลกๆ ให้มันละเอียดนะจ้า เฮาบ่ทันได้ปรุงหยังอยู่จ้า เฮาถ้าไปปรุงตอนมันเฮาผัดเนาะจ้าเด้อ โอเคจ้า ก็สิได้ประมาณนี้นะจ้า มุ่นอีหลีแล้วนะจ้าพี่น้องจ๋า เฮาก็สิเอาไปผัดกันเลยนะจ้า ตั้งกระทะเปิดไฟเนาะจ้า ก็เอาน้ำมันพืชลงไปจักประมาณ บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเอาลงไปผัดให้มันอันนี้ พอจั่งใดเฮาจั่งค่อยเติมอีกก็ได้จ้า เมนูนี้เฮาใส่พริกป่นก็ได้เด้อจ้า คันไผบ่มักพริกสดนะจ้า เฮาเอาพริกป่นใส่แทนกันได้จ้า ก็สิผัดไปเรื่อยๆ นะจ้า ให้มันหอมนะจ้าเนาะ ขออนุญาตเสียงดังแหน่จักหน่อยนะจ้า ผัดไปจนกว่ามันจะแห้งนะจ้าพี่น้อง น้ำพริกปลากระป๋องง่ายๆ สไตล์ตุ๊กตาอุดรชาแนลนะจ้าเนาะ เฮ็ดอีหยังง่ายๆ นะจ้าพี่น้อง ที่เฮาจะผัดไปจนกว่ามันอันนี้เนาะจ้า เฮาจั่งค่อยสิมาปรุงขั้นตอน ก็ว่าให้อันนี้มัน ให้น้ำพริกของเฮามันแห้งมันหอมก่อนนะจ้า จั่งสิมาปรุงกันนะจ้า ผัดมันแห้งได้ที่แล้วนะจ้า เฮาก็สิเอาน้ำปลามาเหยาะใส่นะจ้า พอประมาณนะจ้า กับแป้งนัวเฮาก็สิใส่เล็กน้อยนะจ้า เพื่อความนัวจักหน่อยนะจ้า ต้องใส่หลายเดี๋ยวหัวหลกหัวหล่อนนะจ้า แต่กี้บ่ย้านพี่น้อง เดี๋ยวนี้ย้านแล้วนะจ้า แต่ก็ตามชอบไผมันนะจ้า น้ำปลาใส่อีกก่อนจ้าพี่น้อง โอเคจ้า เฮาก็สิใส่น้ำปลากระป๋องเหยาะลงจักหน่อยเนาะจ้า จัก 2 ช้อนก็ได้จ้าพี่น้อง โอเคจ้า เฮาก็จะผัดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า จ้า เฮาก็ผัดอันนี้แล้วจ้า ผัดเรียบร้อยแล้ว ซ้ำเฮาอันนี้แล้ว เฮาก็ปิดแก๊สไว้ก่อนเนาะจ้า เอาบักนาวมาบีบใส่เนาะจ้าพี่น้อง บีบมะนาวลงไปเลยจ้า ตอนช่วงกระทะยังร้อนๆ อยู่เนาะจ้า คนไปอีกหนึ่งรอบจ้า บักนาวใส่อีก อันนี้บักนาวตามชอบเลยจ้า ไผมักแบบว่าส้มหลายส้มหลายส้มน้อยเนาะจ้า นี่จ้า ส่ำนี้เปรี้ยวแล้วจ้า โอเคจ้า เข้ากันอีกรอบนึงจ้ะพี่น้อง นี่คือหน้าตาของน้ำพริกปลากระป๋องของเฮานะจ้ะ แล้วก็จะเสิร์ฟกับผักสดๆ นะจ๊ะ กับไข่ต้มนะจ๊ะ จ้า ซิมเบิ่งก่อนจ้า เข้าปากกรรมการบ่จ้า รสชาติโอเคแล้วจ้าพี่น้อง แล้วเฮาไปเทใส่ถ้วยกันเลยนะจ้า จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น้ำพริกปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสิร์ฟกับผักสดๆ แล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะ อร่อยมากๆ ค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับตุ๊กตาอุดรแชนแนลเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า ตุ๊กตาก็สิตอบคอมเมนต์ช้าแน่ แต่ว่าก็สิไปหมดทุกบ้านเด้อจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็บ่มีอีหยังจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย